สวัสดีครับผม พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็ พาหนูใบเตยนะครับผม และพี่มาลัยทองนะครับผม แล้วก็ช้างอีกหลายเชือกเลยนะครับผม มาถ่ายทำนะครับผม ถ่ายทำ ตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม เป็นประเพณีตักบาตรบนหลังช้างนะครับผมให้ชมบรรยากาศนะครับผม หลังการถ่ายทำ โอ้กำลังจะเริ่มถ่ายทำนะครับผม วันนี้ก็พาหนูใบเตยช้างทองมาด้วยนะครับผมแล้วก็พี่มาลัยทองนะครับผม เลยน้องช้างอีกหลายเชือกเลยนะครับผม นี่พาคุณเจ้ากำลังมานะครับผม วันนี้ชุด โบนะครับผมมีโบด้วยวันนี้นะครับผม ชุดก็มีโบด้วยนะครับผมวันนี้ วันนี้เขาก็มาถ่ายทำนะครับผม ทาง ช่อง 7 SD นะครับผม การตักบาตรบนหลังช้างนะครับผมและประเพณีต่างๆนะครับผมอยู่ที่ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม โอ้มาแล้วผู้ใหญ่บ้านนะครับผมวันนี้ขี่แม่ดาวรุ่งนะครับผม วันนี้ขี่แม่ดาวรุ่งนะครับผม ไปเลยมาลัยทองขี่จี้ตูดใบเตยเลย มาลัยทองไม่ได้รับนะครับผมไม่มีเสลี่ยงนะครับผม พระคุณเจ้ารอนะครับผม ขึ้นเหย่งขึ้นเหย่งนะครับผม ก็จะวนไป เรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับผมนี่นะครับผมบรรยากาศนะครับผม อันนี้พี่เป๊ปซี่นะครับผม เทียบแล้วนะครับผมพระคุณเจ้าขึ้นนั่งแล้วนะครับผม เดินแล้วพี่เป๊ปซี่นะครับผม ต่อไปพี่อ้อมนะครับผมพี่อ้อม เมน พี่อ้อมนะครับผม พี่อ้อมรับแล้วนะครับผม ต่อไปแม่ดาวรุ่งนะครับผม ฮึบ แม่เรารุ่งรับแล้วนะครับผม ต่อไปพังใบเตยนะครับผม วันนี้ใบเตยมีชื่อเหมือนกันเลยสองเชือกนะครับผม อ๋อ ใบเตยอยู่ด้านหลังนะครับผม เอาใบเตย แฟมิลี่นะครับผม ต่อไปใบเตยเอลซิ่ง ต่อตูดเลยนะครับผม เอาใบเตยชิดเลยใบเตย เอาใบเตย พังใบเตย รอบนี้ก็ได้รับพระคุณเจ้าด้วยนะครับชิดเลยชิดเตยชิดแล้ว ชิดลูกชิด เอาเลยครับ เรียบร้อยนะครับผม อุ้ยอัดสอง <laughs> วันนี้อัดสองนะครับผม เตยเดียว เอา <laughs> ตกใจตกใจพี่มาลัยทองตกใจ นี่นะครับผมบรรยากาศในการถ่ายทำนะครับผมนี่นะครับผม ก็น่าจะออกช่อง 7นะครับผมช่อง 7 SD นะครับผม วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำนะครับผมผู้บรรยากาศนะครับผม ถ่ายทำ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดป่าหนองพยอมนะครับผมอยู่ที่ตำบลท่าม่วงนะครับผมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับผม ให้ชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศการถ่ายทำนะครับผม on วันไหน on air วันไหนไม่รู้นะครับผม <laughs> ไม่รู้นะครับผม วันนี้ได้มาถ่ายทำนะครับผม โอ้ ใบเตยเป็นยังไงบ้างใบเตย <laughs> ใบเตยร้อน เอาใบเตยร้อนนะครับผม ให้ชมบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศการถ่ายทำนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ฮะนุ้ยวันที่ 1บ่วันนี้เนาะ วันนี้เป็นวันที่ 1นะครับผม วันที่ 1เดือนมิถุนาใช่หรือเปล่าเนาะ
วันนี้วันมหารวยครับ
โอ้วันมหารวย <laughs> วันมหารวยนะครับผมใครจะรวยเนาะวันนี้นะครับผม
ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดิน ทำพริกต่อก็ต้องพิจารณานี่เนี่ย
มิถุนาอย่างนี้
แต่ต้องเดือนต้องปีใหม่
อ๋อ
ต่อล่วงหน้า3 เดือน
ว่า วันนี้วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม เราก็มาถ่ายทำนะครับผม ถ่ายทำประเพณีนะครับผมงานตักบาตรบนหลังช้างนะครับผม อยู่ที่ วัดป่าหนองพยอมนะครับผมบ้านสำโรงพิมานนะครับผมตำบลทะม่วงนะครับผม บ้านสำโรงหมู่ 3นะครับผม ตอนนี้กำลังจะจัดอยู่นะครับผม จัดฉากนะครับผม ให้เตรียมพร้อมนะครับผมช้างเดินเลยให้สัญญาณแล้วนะครับผม ฮะ โอ้มีโดรนด้วยนะครับผม โอ้มีโดรนด้วย อาจจะตกใจหรือเปล่าเนาะ <laughs> อาจจะตกใจหรือเปล่าเนาะมีโดรนด้วยนะครับผม ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม เฮ้ย นี่หนูใบเตยอยู่ด้านหลังนะครับผม แล้วก็พี่มาลัยทองนะครับผมอยู่ด้านหลัง เฮ้ นี่ช้างตกใจเฮ้ มาจี้ตูดเลยเดี๋ยว น้องช้างจะตกใจนะครับผม โอ้ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับผม สวยงามเลยนะครับผม โอ้ยตอนนี้มีโดรนนะครับผม มีโดรน ใบเตยเล่นโคลนแล้วใบเตย โอ้ยมีโบสวยด้วยวันนี้ <laughs> มีโบสวยด้วยนะครับผมนี่ ให้ชมบรรยากาศนะครับผม ก็ถ่ายทำด้วยนะครับผมได้ทำบุญด้วยนะครับผม ได้บุญด้วยวันนี้นะครับผม มาเอาบุญร่วมกันนะครับผมมาเอาบุญร่วมกันนะครับผม พี่มาลัยทองไม่มีเสลี่ยงนะครับผม ก็เลยมาร่วมด้วยตัวเปล่าเลยนะครับผมไม่มีเสลี่ยง พี่มาลัยทองนะครับผม ไม่มีแหย่งนะครับผมแหย่งไม่มีนะครับผม ก็คุณตาขี่มาเข้าร่วมเลยนะครับผม หนูใบเตยก็วันนี้ก็น่ารักเป็นพิเศษนะครับผม ชุดสวยมีโบด้วยนะครับผม เตยไปแล้วมาแล้ว โอ้บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม นี่นะครับผมให้ชมบรรยากาศ อยู่ด้านล่างนะครับผมอยู่ด้านล่าง บรรยากาศการถ่ายทำนะครับผมบรรยากาศในการถ่ายทำก็มี ผู้ว่าด้วยนะครับผม ผู้ว่าอำเภอสตึกของเรานะครับผมแล้วก็ปลัดอำเภอนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม ท่านปลัดมาร่วมด้วยนะครับผม ใส่บาตรบนหลังช้างนะครับผม ทั้งผู้ว่าทั้งปลัดนะครับผม อยู่ข้างบนนะครับผมอยู่ข้างบน <laughs> บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม อันนี้ก็เทคเดียวน่าจะผ่านนะครับผม อุ้ยตกหล่น เทคเดียวน่าจะผ่านนะครับผมไม่ถึง2เทคนะครับผม น่าจะไม่ถึง2เทคนะครับผมเทคเดียวก็น่าจะผ่านอุ้ยมีโดรนด้วยนะครับผม เดี๋ยวต้องไปอยู่ใกล้ๆห้าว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  ห้าวห้าวห้าว ห้าวนี่ห้าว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  แม่ดาวรุ่งตกใจโดน ห้าวนี่ห้าวไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรห้าวห้าวห้าว แมลงวันแมลงวัน <laughs> โดนนะครับผมโดนเฮานี่เฮาเฮา นี่ครับผมบรรยากาศการถ่ายทำนะครับผม ก็จะ on air วันไหนไม่รู้นะครับผมแต่ว่า ทางช่อง 7 SD นะครับผม <laughs> ช่วย <laughs> คลายอย่างนี้ กีชลาได้กี่บังใบเตยนู่นตุ <laughs> ต้องบังใบเตยนั่นไว้ครับผม <laughs> บังไว้ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศการใส่บาตรบนหลังช้างนะครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงนะครับผม 11 โมง เอาไม่ชิดนะครับผม ไม่ชิด <laughs> ไม่เตยชิด ชิดนะครับผม <laughs> นู่นนะครับผมถึงช่วงกลางๆแล้วนะครับผม ช่วงกลางๆแล้วนะครับผม ดูช้างก็ <laughs> น้องช้างก็เริ่มตกใจโดนแล้วนะครับผม เริ่มตกใจโดน นี่นะครับผมบรรยากาศการถ่ายทำนะครับผม พ่อควานก็จะถ่ายให้ชมเบื้องหลังนะครับผม เบื้องหลังการถ่ายทำ นะครับผม ก็จะ on air วันไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมยังไม่ทราบเหมือนกัน นี่ก็ท่านผู้ว่านะครับผมท่านผู้ว่าอำเภอสตึกนะครับผม มาเตยไปเตยเตย เตยไป เฮ้ย เฮ้ย พอไปกระชากไปมามามา มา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  มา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  มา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  ไปกระดิกไปกระดิกไปเลยขาแข็งแข็งทำขาแข็งแข็งกระดิกไป ตอนนี้หนูใบเตยก็มารับบาตรนะครับผม รับบาตรกับท่านผู้ว่านะครับผม นี่ <laughs> ท่านผู้ว่านะครับผม ใส่บาตรนะครับผมแล้วก็ ปลัดอำเภอสตึกนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ว่าอำเภอสตึกนะครับผม น่าจะเทคเดียวผ่านนะครับผมเทคเดียวผ่านเลย เอามีนักเรียนด้วยนะครับผม มีนักเรียนมาใส่บาตรด้วยวันนี้นะครับผม นี่นะครับผม ทีมงานช่อง 7 SD นะครับผม ให้ควานพี่อ้อมถือกล้องช่วยนะครับผม ให้ควานพี่อ้อมถือกล้องช่วยแล้วนะครับผม ก็ทีมงานนะครับผมช่อง 7 SD นะครับผม ให้ดูบรรยากาศเบื้องหลังนะครับผม เบื้องหลัง การถ่ายทำนะครับผม เบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำ ก็ประมาณนี้นะครับผม เบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายทำก็ประมาณนี้นะครับผม นำโดยพลายงามนะครับผมพ่อพลายงามนะครับผม นำ พ่อพลายงาม เอาข้างบนนั้นใครข้างบนนั้นน้องรุ่งนะครับผม น้องรุ่งน่าจะมา ใส่บาตร <laughs> น้องรุ่งน่าจะมาใส่บาตรบนหลังช้าง น่าจะใช่นะครับผม ก็มีช้างอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เชือกนะครับผม14 เชือกครับผม นับตัวเล็กด้วย <laughs> 14 เชือก อันนี้ น่าจะเป็นน้องรุ่งนะครับผม น้องรุ่งรอ ใส่บาตรใส่บาตรใส่บาตรนะครับผม <laughs> หลวงพี่มีร่มด้วยนะครับผม หลวงพี่มีร่มด้วย อากาศร้อนนะครับผมอากาศร้อนช่วงนี้นะครับผม อากาศร้อน <laughs> ให้ชมบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวกลับไปดู หนูใบเตยกันนะครับผม มีใบเตยสาวสวย มีโบด้วยนะครับผมใบเตยสาวสวย อยู่ด้านหลังนะครับผมอยู่ด้านหลัง หนูใบเตยก็ อัดสองนะครับผมบรรทุกสองเลยหนูใบเตย พระคุณเจ้าสองรูปนะครับผมหนูใบเตยนะครับผม ใบเตยสาวสวยอายุ10 ขวบนะครับผม <laughs> ตั้งท้องได้6 เดือนแล้วนะครับผม6 เดือน ส่วนพี่มาลัยทองก็อายุ15 ขวบนะครับผม ไม่มีเสรียงนะครับพี่มาลัยทอง ไม่มีแยงเลยเดินตัวเปล่าเลยนะครับผม ไม่มีแยงเดินตัวเปล่าเลยนะครับผม นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศ ใบเตยกับใบเตยอยู่คู่กันเลยนะครับผม <laughs> ใบเตยคู่ใบเตยนะครับผม เชือกนี้ก็หนูใบเตย ใบเตยแฟมิลี่นะครับผม ส่วนข้างหลังก็เป็น ใบเตยช้างเอลซิ่งนะครับผม ช่อง YouTube หนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม เพจหนูใบเตยช้างเอลซิ่งนะครับผม ใบเตยกับใบเตยนะครับผมใบเตยอยู่ติดกันเลยตอนนี้ อันนี้พลายงามนะครับผม อย่างหล่อเลยนะครับผมหล่อมากนะครับผม อุ้ย ฮะ มันเลยตะกี้กระตัว เดินต่อไปใบเตยเดินต่อไป เกือบจะเสร็จแล้วนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมใกล้เสร็จแล้วนะครับผม โอ้ยเดินนิ่งมากวันนี้ เดินนิ่งมากๆนะครับผมหนูใบเตย โอ้ยเดินนิ่งมากเลยวันนี้นะครับผม ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วนะครับผม โอ้โหบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้โล่งแล้วนะครับผม โล่งแล้วโล่งแล้วนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศการถ่ายทำนะครับผม ของช่อง 7 SD ของเรานะครับผม ก็ on air วันไหนก็ไม่รู้นะครับผมรอรับชมด้วยนะครับผม <laughs> รอรับชมด้วยนะครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม การถ่ายทำนะครับผมตักบาตรบนหลังช้างนะครับผมอยู่ที่ วัดป่าหนองพยอมนะครับผมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ไม่มีเสลียงครับผมไม่มีเสลียง เชือกนี้ไม่มีเสลียงนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ